สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับเรามากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอริก เทนฮากนะฮะล่าสุดเนี่ยทางเอริก เทนฮากครับได้ออกมาชี้ว่ามันเป็นผลดีครับต่อสโมสรแมนยูหากตระกูลเกลเซอร์ซึ่งเป็นเจ้าของทีมเนี่ยจะมีการขายทีมในท้ายที่สุดนะครับหรือว่าขายทีมได้นั่นเองนะบทสัมภาษณ์ภาพรวมของเทนฮากเนี่ยมีการระบุว่าริชาร์ดอาโนนะครับซึ่งเป็นบอร์ดระดับสูงหรือว่าตอนนี้เป็นประธานบริหารของทางสโมสรอยู่เนี่ยบอกกับผมว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเปิดกว้างแล้วก็ตรงไปตรงมามากเกี่ยวกับเรื่องของการขายทีมนะครับผมเนี่ยได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวจากทางสโมสรนะฮะแต่ผมไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กับทางเจ้าของทีมหรอกนะข้อมูลเท่าที่ผมมีในตอนนี้ก็คือมันจะเป็นผลดีต่อทางสโมสรนะครับเพราะว่ามันจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการลงทุนกับทีมที่มากกว่าเดิมซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเราเนี่ยมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมที่เราต้องการวัตถุประสงค์ของเรานะครับเป้าหมายของเราแล้วก็ประเพณีต่างๆซึ่งอาโนเนี่ยก็ยืนยันว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยรวมมันจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันจะมีการอนุมัติเงินให้กับโปรเจกต์นี้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยซึ่งผมเนี่ยเคยพบกับตระกูลเกลเซอร์มาอยู่บ้างนะแต่ก็ไม่ได้แบบพูดคุยอะไรมากมายสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกกันไปครับก็คือผมเนี่ยก็เคยพบกับเขาอยู่เล็กน้อยนะซึ่งผมเนี่ยได้พูดคุยกับเขาในช่วงก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมรวมถึงตอนที่ได้รับงานแล้วนั่นเองซึ่งเราคุยถึงเรื่องที่ว่าเราจะทำงานร่วมกันแบบไหนแล้วก็เราจะทำเป้าหมายให้สำเร็จด้วยวิธีใดแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะคุยกับริชาร์ดอาโนเป็นหลักซะมากกว่านะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของทางเอริก เทนฮากนะครับที่ออกมายอมรับตามตรงนะว่าการเทคโอเวอร์หรือว่าการขายสโมสรของตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีต่อสโมสรแมนยูนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหางบประมาณลงทุนมากขึ้นที่มันเน้นเรื่องของโปรเจกต์แบบระยะยาวภายใต้การคุมทีมของเขานั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะส่วนบทสัมภาษณ์ของทางตระกูลเกลเซอร์นะครับโดยอัฟรามเกลเซอร์เนี่ยที่เดินทางไปที่กาตาร์เนี่ยเอ่อเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการตอบกับสื่อเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการขายสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับซึ่งทางตระกูลเกลเซอร์หรือว่าอัฟรามเนี่ยบอกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องขายก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของสโมสรมันกำลังอยู่ในกระบวนการครับแล้วก็เราเนี่ยกำลังดำเนินการต่อไปอยู่ดังนั้นเนี่ยเราจะรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่อัปเดตทั้งหมดในตอนนี้นะฮะสิ่งสำคัญที่ผมมาที่กาตาร์เนี่ยก็คือผมมาดูฟุตบอลโลกจริงๆนะครับเรื่องอื่นเนี่ยก็ยังไม่สามารถพูดถึงมันได้นะฮะแต่ก็มีการทิ้งท้ายนะครับว่าผมเนี่ยก็ขอขอบคุณนะที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องประเด็นดังกล่าวนะครับก็เรื่องของมูลค่านี่แหละเป็น ประเด็นสำคัญนะครับที่ทำให้มหาเศรษฐีหรือว่านายทุนใหญ่ๆเนี่ยคิดหนักนะฮะเพราะว่าเงินที่มีการประเมินการขายกันออกมาเนี่ยก็เชื่อกันได้ว่าประมาณ สี่พัน ห้าพัน ล้านปอนด์อัพนะครับหรืออาจจะพุ่งเป็นประมาณ แปดพัน เก้าพัน ล้านปอนด์ซึ่งบางสื่อก็คาดการณ์ไม่เหมือนกันแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ย สี่ ห้าพัน ล้านแน่นอนนะครับก็เป็นเรื่องยากกันไปในเรื่องนี้ก็ต้องใช้เวลารอดูกันหน่อยนะครับเรื่องของการเทคโอเวอร์นะส่วนเรื่องของซีดาน อิกบาลครับมีอะไรน่าสนใจบ้างซีดาน อิกบาลครับกองกลางดาวรุ่งของแมนยูออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยได้มีการมองแข้งรุ่นพี่ในอะคาเดมี่อย่างพอสโคแล้วก็แองเคิลโกเมสเนี่ยเป็นแบบอย่างนะครับอิกบาลเนี่ยบอกว่าโค้ชเนี่ยมักจะพูดถึงแองเคิลโกเมสให้ผมฟังโดยตลอดนะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยดูโกเมสเป็นตัวอย่างนะครับว่าเขาเนี่ยเล่นอยู่ในสโมสรจากลีกฝรั่งเศสก็คือลิวนะครับแล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกด้วยพวกเขาเนี่ยมีการพูดถึงพอสโคนะครับนี่คือนักเตะที่เคยเล่นที่นี่แล้วแล้วก็ทำได้ดีนะฮะแต่แน่นอนครับว่ามันก็จะมีนักเตะบางรายที่เล่นที่นี่แล้วก็อาจจะมีเส้นทางอาชีพที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมเนี่ยรู้ว่าจะสามารถทำสถานการณ์ให้ออกมาดีได้ด้วยการดูนักเตะอย่างพอสโคแล้วก็แองเคิลโกเมสเป็นแบบอย่างนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีครับพวกเขาบอกว่าเรื่องนี้เพื่อให้คุณเก่งขึ้นนั่นจึงเป็นสิ่งที่ผมทำแล้วก็มันก็ช่วยผมได้มากเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นบทสัมภาษณ์ของเซดริกบาวนะให้สัมภาษณ์มานะครับดูแบบอย่างอย่างเช่นพอสโคอ่ะซึ่งพอสโคก็เป็นตำนานของทางสโมสรนะครับแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ในตำแหน่งเดียวกันอีกด้วยผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันอีกด้วยนะฮะดูตัวอย่างได้แบบง่ายๆในสโมสรได้เลยนะครับไม่ต้องแบบไปดูที่ไหนไกลนะส่วนเราอื่นครับที่น่าสนใจครับเป็นบทวิเคราะห์ของไซมอนจอร์แดนนะครับไซมอนจอร์แดนเนี่ยก็เป็นกูรูของ Talk Sport นะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเจดอนซานโชเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่มีความเก่งกาจอะไรนะฮะพร้อมกับมีการมองว่าเจดอนซานโชเนี่ยทำได้ดีในลีกเยอรมันเพราะว่าลีกเยอรมันเนี่ยมันไม่ได้แบบมีการแข่งขันที่เข้มข้นเหมือนกับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับสำหรับเจดอนซานโชเนี่ยมีซีซั่นที่ย่ำแย่กับทาง Manchester United เรื่องแย่ของสถานการณ์นี้ก็คือเขาเนี่ยไม่ได้เก่งอย่างที่หลายคนเนี่ยคิดไว้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยยังไม่ถึงในระดับที่คาดหวังอีกด้วยมันมีความท้าทายในสภาวะแวดล้อมของ Manchester United ซึ่งไม่เหมือนที่ไหนนะครับทั้งด้านเรื่องของความกดดันแล้วก็ความคาดหวังนะครับนอกจากนี้จอร์แดนก็มีการมองว่าเจดอนซานโชเนี่ยทำได้ดีในบุนเดสลีกาเยอรมันก็จริงเพราะว่ามันมีเรื่องของความเข้มข้นในลีกเนี่ยมันน้อยกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับเราเห็นมุมมองแบบนี้ต่อตัวของนักเตะแล้วนะครับรวมถึงความวูบวาบแล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆที่เขาทำให้เราได้เห็นในยุโรปนะครับแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่น่ามหัศจรรย์จริงๆแต่เมื่อมาอยู่กับทางสโมสร Manchester United เนี่ยผู้คนเนี่ยเริ่มที่จะตั้งคำถามเรื่องของความเร็วแล้วก็ความสามารถในยามที่ไม่มีบอลคำถามเหล่านี้คือสิ่งที่เขาเนี่ยไม่เคยต้องเผชิญมาก่อนนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ ทำผลงานได้ดีทันทีนะครับผมมองว่าระดับการแข่งขันในบุนเดสลีกาเนี่ยมันไม่เข้มข้นเท่ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนี่คือมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะที่เอามาฝากกันนะครับก็โดนโจมตีกันไปสำหรับเจดอนซานโชซึ่งแน่นอนครับว่าพอนักเตะฟอร์มไม่ดีเนี่ยอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะตามตามมานี่แหละนะฮะสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องให้กำลังใจกันแหละนะครับแล้วก็พยายามแบบว่ากระตุ้นให้นักเตะเนี่ยกลับมาเข้าที่เข้าทางให้ได้อีกครั้งนะครับนี่คือมุมมองของไซมอนจอร์แดนนะส่วนเรื่องราวอื่นครับก็มากันที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะครับมีข้อมูลจาก Media Food นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงตกเป็นข่าวอย่างหนักในการไล่ล่าคว้าตัวทางวาราโชดิมอสนะครับผู้รักษาประตูของทางเบนฟิก้านะครับนักเตะจากเบนฟิก้าอีกแล้วนะมีทั้งรามอสในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในรายของวาราโชดิมอสผู้รักษาประตูที่เคยเป็นข่าวกับแมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าแมนยูไม่ได้แบบดำเนินการอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับซึ่งทีนี้กลับมามีข่าวกันอีกครั้งเนื่องจากว่าทางเดวิด เดเคอาเนี่ยก็สัญญาถ้าเกิดยังไม่คืบหน้าเนี่ยแมนยูก็ต้องมีการวางแผนแบบระยะยาวนะครับโดยการมองหานักเตะหรือว่าผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาซึ่งในรายของเวลาโชดิมอสเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่น่าสนใจแต่ว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งนะค่าฉีกสัญญาของนักเตะรายนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับก็รอติดตามกันส่วนเรื่องของเดียโกดาโลนะครับมีรายงานจากฝั่งสเปนนะฮะสปอร์ตครับก็ได้มีการเล่นข่าวออกมาครับว่าเดียโกดาโลเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในลีกสเปนนะครับหลักๆเนี่ยก็เป็นบาร์เซโลนาแล้วก็อีกทีมหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเรอัล มาดริดนะที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับซึ่งมีรายงานออกมาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางดาโลเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูแล้วแล้วก็มีเรื่องของการที่โอกาสที่นักเตะเนี่ยจะอยู่กับแมนยูต่อไปค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่ามันมีหนึ่งเงื่อนไขที่ดาโลต้องการมากที่สุดก็คือโอกาสการการันตีโอกาสการลงสนามแบบสม่ำเสมอนั่นเองนะครับในเรื่องของข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่นะฮะก็นี่คือภาพรวมนะเกี่ยวกับสัญญาของทางดาโลดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับที่นักเตะกังวลเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่ดาโลกังวลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าแมนยูก็จะมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับแบ็คขวารายใหม่ด้วยนะฮะการที่ทางเทนฮากซื้อแบ็คขวารายใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดาโลหวั่นๆหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยอาจจะมีการใส่ option ไปหน่อยว่าโอกาสการลงสนามเนี่ยมันต้องมีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เยอะเท่านี้เท่านั้นนะครับแต่มันก็เป็นผลดีนะเพราะว่ามันจะมีการแข่งขันภายในทีมหรือว่าในตำแหน่งเนี่ยมันก็จะเป็นการผลักดันกันด้วยนะครับเหมือนกับในตำแหน่งแบ็กซ้ายอ่ะที่ลุคชอต้องแข่งกับทางไทเลมาเซียมันเป็นผลดีในทีมนะแล้วก็คอยสลับกันลงเอานะครับส่วนเรื่องของคาริมเบนเซม่าครับก็มีประเด็นข่าว gossip ที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะฮะเป็นข่าว gossip ครับอยู่ดีก็มีการเล่นข่าวกันออกมานะผมว่าเป็นข่าว gossip จ๋าไปเลยนะครับมี มีรายงานจากสื่อฝั่งสเปนอย่างนาซิอองนาวนะครับมีการระบุว่าทาง Manchester United เนี่ยได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของคาริมเบนเซม่าแล้วก็ทางฝั่งของเรอัล มาดริดนะครับเรื่องของการเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้ซึ่งแมนยูเนี่ยต้องการศูนย์หน้ารายใหม่มาแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดที่มีการแยกทางกับทีมออกไปนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่สนใจเบนเซม่าเนี่ยก็คือเปแอสเชนะครับซึ่งว่ากันว่าเป็นสองทีมที่น่าจะมีการโน้มน้าวเบนเซม่าให้ย้ายทีมได้เพราะว่ามีเม็ดเงินหรือว่ามีเรื่องของการหว่านล้อมทางด้านการเงินเนี่ยค่อนข้างดีกว่าสโมสรอื่นๆนะครับก็ภาพรวมเนี่ยก็คือข่าวก็สิบประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าแมนยูมีเงินไงก็อาจจะแบบเอามาโยงหน่อยนะครับเรื่องของการย้ายหรือว่าอนาคตของเบนเซม่าแต่ในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าอย่างที่บอกกันไปครับว่ามันเป็นข่าวข้อสิบจ๋าไปเลยแล้วก็ตอนเนี้ยถามผมเนี่ยคือคาริมเบนเซม่าเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งอยู่แล้วนะครับท็อปของโลกอะนะฮะรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายนะครับถ้วยรางวัลก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าในใจผมเนี่ยคือตอนเนี้ยอยากเชียร์ให้สโมสรแมนยูเราเนี่ยไปซื้อศูนย์หน้าที่อายุน้อยใช้งานแบบระยะยาวจะดีกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดเราย้อนไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อตัวศูนย์หน้าของแมนยูในช่วงหลังเนี่ยมักจะซื้อผู้เล่นที่มีอายุมากนะครับแล้วมันก็ใช้งานได้เพียงแค่ปีสองปีก็ต้องมีการแยกทางกับทีมไปอ่ะอย่างเช่นในรายของโรนัลโดรายล่าสุดที่กลับมาตอนอายุยังมากแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็คาวานี่นะฮะมีใครอีกครับพวกซลาตันนะครับเยอะแยะมากมายเลยที่มีการดึงกันเข้ามาเป็นแบบศูนย์หน้าระยะสั้นตอนนี้แมนยูควรที่จะมองหาตัวเลือกแบบอื่นบ้างก็คือศูนย์หน้าแบบใช้งานแบบระยะยาวได้มากกว่า สี่ถึงห้า ปีนะฮะซึ่งตัวเลือกเนี่ยมันก็มีไปหมดแหละนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพวกรามอสนะครับโอซิมเฮนนะฮะรวมไปถึงพวกชูอัลฟิลิกโคดิกักโปอะไรก็ว่ากันไปผมว่าเอาประเภทแบบนั้นดีกว่าแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่คาริมเบนเซม่าไม่เก่งนะไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะครับอ่าเป็นผมเนี่ยผมก็อยากได้คาริมเบนเซม่านะฮะเป็นศูนย์หน้าระดับท็อปของโลกถึงแม้ว่าอายุจะมากแต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยเชียร์เรื่องของกองหน้าที่ใช้งานได้อีกหลายปีจะดีกว่านะครับมันแบบต่อยอดระยะยาวได้ครับเออไม่ใช่แบบว่าซื้อมาปีสองปีก็อ่ะอายุเริ่มมากแล้วนะครับแล้วก็ต้องมีการแขวนสตั๊ดหรือแยกทางกับทีมออกไปแบบนั้นนะครับมันก็จะวนลูปแบบเดิมๆอ่ะนะครับที่แมนยูเคยซื้อมาในแต่ละครั้งนะฮะเออทำทีมแบบระยะยาวดีกว่านะครับในมุมมองผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ